สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้พามาเที่ยว อุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช หมู่เกาะเภตราครับ เรามาดูกันนะครับ มาดูกัน อำเภอละงูครับ จังหวัดสตูล อยู่ริมทะเลครับชายหาด
เราไปรับฝั่ง ครับ ทุกคนมาย้อนกลับมานี่
ครับครับ
รถจะไปรับฝั่งนู้นเลย
ครับครับ
ครับ
ตรงนี้ที่ทำการอุทยานนะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับตรงนี้
ลุงมานี่จะจะ จัดการมาเลยคน
ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ เกาะเภตราครับ ดูนะครับริมทะเล ข้างบนป่าไม้เป็นป่าไม้เป็นภูเขานะครับ พรมาแล้วเฮ้ย ดูนะครับริมทะเล อุทยานแห่งชาติเกาะเภตรา เราเดินรอบเกาะ ดูนะครับ บ้านทิวสุน เพตราสิอ๋อบ้านพักของอุทยานนะครับตรงนี้ ดูนะครับ
ก็ถ่ายอยู่นั่น
บ้านร่มไทร
แล้วก็เดินไปทางทางนี้ทางเดียวเหรอคะพี่
ครับ
พี่ทางนี้ได้ทางเดียวเหรอ
ครับครับ ร่มรื่นนะครับร่มรื่นต้นไทรใหญ่
แต่ว่าถูกที่ที่ที่กันยาน่าจะได้ไม่ได้นะ ใครมันดังเอาไม่ทัน อ่าทีนี้ใครจะเอามากตรงนี้โอ้ทีนี้ใกล้ เยอะมาก ป้ายแบบนี้มันจะเยอะมากแต่มันคนละมุมกันเอาอีกไหมทีนี้อุทยานจะเอาไหม
รถเราวิ่งทาง วิ่งกลับทางเก่าเดี๋ยวเราไปรับเราข้างหน้าครับ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา
ส่วนพี่พี่โรดเอ่อพี่สาวเดินตามมาไม่ทันทีเหรอคะ
เข้าห้องน้ำครับ
อ๋อห้องน้ำอยู่
คณะครับคณะคณะคณะ
ไปไปมาเร็วมา
ช่วงสิงหาเราไปเที่ยว
สองแถวสองแถวแถวหลังยืนแถวหน้านั่ง
พี่รถ
ครับครับนี่สวย
ออกออกกล้องมา
มาพี่บุญก็มาเร็วเราไม่เหมือนเพื่อน
เอายืนเที่ยงเที่ยงกินเดี๋ยวพี่นอนเอียงเอียง
บิดก้นออกมา
เออ
เออ ไม่บิดอย่าง
เอาเอียงเอียง
เดี๋ยวจะไม่ถ่ายนะ
มาเร็วทั้งหมด
เดี๋ยวจะไม่ถ่ายนะ
ยืนเฉียงกัน
อยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างขวาแยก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 ไปตรงนี้
สีม่วงแยก
ใช่เราเดินไปทะลุหนูฝั่งนู้น
เร็วเร็ว
เอาคนเดียวคนเดียว
เลยลูก
ดูนะครับ ริมทะเล เกาะเภตราหมู่เกาะเภตรา มีตำนานครับหมู่เกาะเภตรา เพตรานางมัทยีอะไรเนี่ยครับประมาณนั้น มีตำนานเล่าขาน โบราณนะครับ คณะของเรานะครับ เสื้อขาวๆคณะของเราครับ เป็นถ้ำทะเลครับ ถ้ำในทะเล เดินรอบเกาะเลยครับ เป็นทางเดินรอบเกาะ อุทยาน แห่งชาติเกาะเภตรา ได้มาแล้วจะ ใครไม่มาแล้วจะได้จะเสียใจ
คราวนี้เราพาดูหินใหญ่นะใครอยากดูหินใหญ่แต่ไม่ได้เหยียบหินนะ เร็วเร็วเลย สวย
เออตรงนั้นเนี่ย หนึ่งสองสาม
ระนาบรอยเลื่อนบนหินถล่ม ไม่สามารถใช้บอกทิศทางการเลื่อนของรอยเลื่อนได้ในภาพรวม เนื่องจากไม่สามารถบอกได้ว่าในอดีตหินเดิม อยู่บริเวณใด ดูหินเล็กหินใหญ่นะครับ เขตข้ามกาลเวลา
เละอ่ะ Makan buah. Mang kau ni mah.
ไม่ได้ค่ะเรารู้ว่าเพื่อนเราคิวมากเอาแค่ช็อตสองช็อต
แล้วไปไหนเดี๋ยวก็รวมตัวตรงนี้รวมถ่ายรูปหมูตรงนี้ ถ่ายหมูตรงนี้ แม่นก
ไปไหนก็ไหนไหนเปียกเข้าไป
ครับแล้วครับ
เดี๋ยวไปถึงบ้านเมียด่าแน่
หนึ่งสองสาม
ตามมันตั้งหลายร้อย
อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
ไม่มีรูปเป็นต้น
เที่ยวไม่มีรูปเราเลย ถ่ายคู่เลย มามามา
เนี่ย เนี่ยมีมีหีเล็กหีใหญ่จะไม่มาเลยไม่ต้องหีเล็กหีใหญ่
นี่อยู่อีกจังเลย
ไปเรื่องมาอยู่ข้างเรา ไปด้วย
เอาตาอยู่นั่นแหละ
เอาเอาได้ไหมลูก
หนึ่งสองสาม
ได้ คนนี้หัวนี้ มันมาไม่จับ อยู่บนพื้นเออนี่มันดูน้ำ ไอ้ไอ้ก่อนก่อนขึ้นเนี่ยเข้าใจทุน เออ แล้วมันจัดตัวได้ อ๋อไอ้นั่นมันที่ก่อสร้างมันพุที่ตอนนั้นไปนั่นรถต่อไอ้ที่เข้าไอ้มันเลือกคนทางข้างในไอ้คุณตาเข้ามีลูกข้าวข้าวอ่ะ จ่าย ไม่จ่ายนี่นี่ต่อนี่ผู้ก่อสร้างนี่ผู้ก่อสร้างไอ้คนทางข้างใน ไอ้คนสร้าง นั่นมันปล่อยปลาท่มนะไอ้ที่ ทรายมีทรายกัน หนึ่งสองสาม ในก่อสร้างจากเลย หินก่อสร้าง
นี่เราเดินไปนู่น
ไม่เดี๋ยวไก่ทึ่งนิดเดียว ว่าทึ่งเลย
แต่เดินวันนี้หลายๆคนไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อย นี่มันจะถ่ายรูปก็ได้นะนี่
อืม
มันยกไปว่าตะกอนเลยนะ โอ้ยนี่ไม่ลื่นเลย ยุบแบบนี้ไม่ลื่น ไม่ลื่นมองออก นี่นี่ยุบแบบนี้ไม่ลื่นไม่มีตะไคร้ เราเราเดินกว้างเดินกว้างเราเดินกว้าง เราเดินกว้าง
นกก็ไปห้าห้อยป่ะ
อ่าหาห้อยนั่นจะน่าดีหาห้อย
ห้อยหลังลมไป
นั่นนะข้าวหนังล้ม นั่นก็ไปต่อเข้าใจก่อนต่อก่อนเล่ม เออ เข้าใจก่อนรัวคว้านนะก่อนที่มันรัวคว้านนั้นนึงขมด้วยครับขอห้อย
เอาเก็บขยะ เจ้าหน้าที่อุทยานเก็บขยะครับ
เออมันเดินเดินไปนิดนึงไอ้ดอทดอทเล็กมาได้
พวกนี้ไปไหนเลิกคบกับเราแล้ว
ปลาสายมันยอดเขากอใหญ่
มาก่อนแล้วไง
หนีเราหมดเลย
ไม่ได้ทิ้งเรารู้อยู่แล้วว่าพี่ๆรุ่นสวเขาเดินตามหลังเรามาอยู่แล้ว
นี่ นี่นี่เรื่องของเรื่องนั้นสัมผัสเขาไหวมาที่ไม่ไหวไม่ไหว
เป็นลานจอดรถนะครับ ถึง
ไอ้รถมาก็กลับไม่ได้
ยังเดินไม่ถึงอีกเหรอ ยังเดินไม่ถึงรถเหรอ
ไม่ใช่ตรงนี้พี่หมูตรงนี้เหรอ
กลับไม่ได้หรอกตัว ต้องอยู่ขึ้นต้องเดินเดินขึ้นไปนิดนึง
ค่ะ
ยุค แคมเบรียนเลย
อันนั้นเดินขึ้นถอน
ยุคแคมเบรียน
ตรงนี้รถกลับไม่ได้
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ
แอนเบเลียน